ใครเคยกินบ้างคะ วันนี้ อันนี้คือฉันกินประจำค่ะทุกคน ไม่รู้จะมีใครรู้จักเมนูนี้บ้างไหมคะ อันนี้มันคือซอสแม็กกี้ค่ะทุกคน ฉันก็คลุกกับข้าวกินนะคะ โอเค ถ้าบางทีนะคะ มีหมูทอดฉันก็จะคลุกกับหมูทอดอะค่ะ อุ๊บ แล้วก็กินกับข้าวเนี่ยค่ะ ทุกคน มีใครเคยกินบ้างคะเมนูนี้ แล้วก็คนนะคะ มันข้าวยำเกาหลีไปแล้ว <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่ข้าวยำเกาหลีนะคะ อันนี้ก็คือข้าวยำอีสานนะคะ ใส่น้ำปลาก็ได้นะทุกคน แต่ว่าฉันไม่มีน้ำปลานะคะ ฉันก็เลยใส่ซอส มีแต่ซอสแม็กกี้เท่านั้นแหละค่ะที่หาได้แถวนี้นะคะ อุ้ย มันติดช้อนนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเค็มไหม ฉันก็ไม่ได้ชิมทุกคน โอ้ ใส่ช้อนเยอะเกินไปทุกคน แต่ว่า นี่แหละค่ะของแซ่บ มันอาจจะเค็มไป ถ้าเค็ม too much salty ก็ add rice even โอเค เดี๋ยวไปตักข้าวเพิ่มแป๊บนึง เผ็ดๆ บิ๊กๆ เลยค่ะทุกคน ไข่คือแดงมากค่ะทุกคน ไข่แดงมาก แล้วก็ใบใหญ่มาก 12 ปอนด์ก็ เอ้ย ไม่ใช่ 12 ฟองก็ 3 ปอนด์ 49 ก็ได้ประมาณ 2-3 วันค่ะทุกคน ฉันกินครั้งละสี่ลูก <laughs> ฉันกินไข่นะคะ ครั้งละสี่ลูกเนาะ ประมาณนี้ สามสี่ลูกนั่นแหละ ต่อมื้อ นั่นแหละค่ะ จะบอกลืมใส่เกลือค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร แบบนี้ก็โอเคเลยค่ะ แซ่บๆ แค่นี้ก่อนค่ะ ทุกคนกินข้าวก่อน